ในโอกาสที่ทาง ชาวพุทธสวีเดนเนี่ยกำลังมีโครงการในการจัดงานประชุมสันติภาพฉลองรอบ200 ปีเนี่ยขณะนี้การจัดงานไปถึงไหนแล้วครับท่านเตรียมพร้อมยังไงครับ
งานประชุมสันติภาพโลก ที่สวีเดนจะจัดขึ้นในวันที่ 25 เดือน พฤษภาคม 2568 หรือว่า 2025 เนี่ย ในงาน ปีนี้เป็นพิเศษเนื่องจากว่าเป็นปีที่จะ ฉลอง 200 ปีแห่งสันติภาพโลก แล้วก็ทางคณะผู้จัดงานกรรมการจากทั่วโลกเนี่ยได้ประชุมกันหลายรอบและทั้งประชุมในสวีเดนแล้วก็ในต่างประเทศรวมทั้งการประชุมออนไลน์ งานนั้นบัดนี้นะกำหนดการได้ออกมาเรียบร้อยแล้ว และก็กำหนดการ งาน จะจัดขึ้นที่ กรุงสตอกโฮล์มนะที่สตอกโฮล์มคอนเสิร์ตฮอลล์หรือภาษาสวีเดนเรียกว่า Konserthuset ซึ่งเป็น สถานที่เดียวกันกับที่จัดงานมอบรางวัลโนเบลทุกปีในเดือนธันวาคม แต่งานสันติภาพโลกเนี่ยปีนี้จะจัดขึ้นในวันที่ 25 เดือน พฤษภาคม ซึ่งก็จะมีการเชิญทูตานุทูต ผู้นำสันติภาพโลก และ ผู้นำองค์กร นะทั้งผู้นำศาสนาจากทั่วโลก ไม่เฉพาะแต่พุทธอย่างเดียวมาร่วมประชุมกัน และที่สำคัญที่สุดคือทางคณะกรรมการบัดนี้ได้มีการประชุมกันรอบสุดท้ายในการที่พิจารณาคัดเลือกผู้ที่สมควรได้รับรางวัลสันติภาพโลก ซึ่งปีนี้จะได้รับการคัดเลือกจาก100 กว่าประเทศเหลือ 10 ประเทศด้วยกัน แล้วก็จะมีประเทศในเอเชียเรารวมทั้งประเทศไทยนี่ก็ได้รับการเสนอ เพื่อเข้ารับรางวัลด้วย คาดว่าในเร็วๆนี้เราจะได้รับทราบ ผู้ที่จะรับรางวัลสันติภาพโลกในปีนี้ และในปีนี้พิเศษก็คือคณะผู้จัดงานกรรมการผู้จัดงานได้มอบสิทธิพิเศษ ให้ ผู้ที่ไปร่วมงานประชุมสันติภาพโลกเนี่ยได้มีโอกาสได้ ชม ท่องโลก และก็ทัศนศึกษาเกี่ยวกับ ประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกก็คือสวีเดน ฟินแลนด์ และเดนมาร์กนี่คือเป็นกลุ่มประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกที่ได้รับการโหวต ทุกๆปีและก็ปีนี้ก็เช่นเดียวกัน เมื่อประชุมเสร็จแล้ววันที่ 26 ก็จะมีการเดินทางด้วยเรือจากกรุงสตอกโฮล์มไปยังประเทศฟินแลนด์ 1 คืน แล้วก็จะมีการสัมมนากันบนเรือด้วย แล้วก็จะมีการนั่งเรือกลับจากฟินแลนด์มายังสตอกโฮล์ม แล้วหลังจากนั้นก็จะเดินทางจากสตอกโฮล์มไปยังประเทศเดนมาร์ก ไปกรุงโคเปนเฮเกน เมืองหลวงของประเทศเดนมาร์ก ซึ่งรวมทั้งหมดนั้นก็ประมาณ 10 วัน 10 คืนพอดี อันนี้แหละเป็น สิทธิพิเศษสำหรับปีนี้ท่านที่เป็นข้าราชการและก็ที่เป็นพระธรรมทูตเนี่ยจะได้รับ ส่วนลดเป็นกรณีพิเศษ อันในโอกาสนี้จึงขอกราบอาราธนาและก็นิมนต์และก็เรียนเชิญท่านที่สนใจทุกท่าน แม้นว่าท่านจะไม่เป็นข้าราชการ ไม่เป็นพระธรรมทูต ท่านก็มีสิทธิที่จะไปร่วมงานได้ โดยสมัครผ่านเว็บไซต์ และก็ ผ่านสื่อธรรมนำโลก ติดต่อผ่านสื่อธรรมนำโลกโดยตรงก็ได้สำหรับท่านที่จะเดินทางไปร่วมประชุม ในครั้งนี้ และที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ ทางคณะกรรมการได้เฟ้นหาผู้ที่น่าจะสมควรที่ได้รับรางวัล ทั้งที่เป็นยุวชน และท่านที่ได้ทำงานเกี่ยวกับด้านสันติภาพโลกมานานยาวนานแล้วแต่ไม่มีใครมองเห็นคุณค่าหรือไม่มีใครนำเสนอชื่อท่านเป็น ผู้ได้รับรางวัลก็สามารถนำเสนอชื่อนะไปยังองค์กรสันติภาพที่สวีเดนได้นะซึ่งจะมีชื่อที่อยู่ ให้ท่านได้นำเสนอได้ทั้งทาง WhatsApp หรือ Line รวมทั้ง Facebook นะ ซึ่งทางคณะกรรมการก็จะนำ รายชื่อของท่านพร้อมประวัติไปนำเสนอใน ครั้งต่อๆไปเพราะฉะนั้นทุกท่านมีสิทธิ์ที่จะเสนอ ตัวเองหรือองค์กร หรือ นะ เป็นในนามของนะ ตัวแทนของประเทศนะไปร่วม นะประชุมงานสันติภาพโลกนะทุกๆปีนะที่สวีเดน และในปีนี้เนี่ยจริงๆแล้ว ทางที่ประชุมเนี่ยก็ได้ปรารภถึงว่าการได้ให้รางวัล ทูตสันติภาพ นะ ให้ผู้ที่ได้ทำคุณประโยชน์นะต่อประชาคมโลกเนี่ยเป็นผลดีหลังจากได้รับรางวัลแล้วเขาจะได้ไปทำงานให้นะ เป็น เรียกเกิดเป็นมรรคเป็นผลนะต่อชาวโลกอย่างยกตัวอย่างเช่นคุณกากันมาลิก ดารานักแสดงนะ เป็นดาราพุทธเจ้านะที่เรารู้จักกันนะก็เคยได้รับรางวัลสันติภาพโลกนะที่ประเทศสวีเดนนะหลังจากได้รับรางวัลสันติภาพโลกแล้วทำให้บุคคลทั้งหลายนั้นได้ให้ความสำคัญในเรื่องเกี่ยวกับงานและในเรื่องเกี่ยวกับ งานสันติภาพโลกรวมทั้งผลงานนะที่บุคคลนั้นได้ทำอย่างเช่นที่คุณกากันได้เดินทางทำงานทั้งในไทยทั้งอินเดียและก็ทั่วโลกในเวลานี้ หนึ่งในผลงานต่างๆก็เพราะนะการที่ นะงานสันติภาพโลกนั้นได้ให้ความสำคัญและก็ได้มองเห็นงานตอนนี้ทำให้งานนั้น ได้มีความสำคัญต่อชาวโลกมากขึ้นนะดังนั้นในการจัดงานแต่ละครั้งทางองค์กรสันติภาพก็เฟ้นหาบุคคลทั้งหลายแม้กระทั่งบุคคลในประเทศไทยหลายๆท่านนักร้องที่มีชื่อเสียงหลายๆคนหลายๆท่านนะก็มีบทบาทหลายท่านอย่างเช่นคุณลิซ่าอย่างนี้ก็ถูกนำเสนอชื่อเหมือนกัน ว่าควรจะได้รับทูตสันติภาพในโอกาสครั้งต่อๆไป เพราะในอดีตนั้นก็มีดาราลูกครึ่ง สวีเดน ไทย ซึ่งเป็นอดีตนางงาม ก็ได้รับรางวัลทูตเยาวชนเพื่อสันติภาพโลกไปแล้ว ก็คาดว่า เราน่าจะมีนะ บุคคล รุ่นใหม่นะที่ จะได้รับรางวัลทูตสันติภาพด้วย ตามที่คณะกรรมการได้ปรารภและเราก็หวังว่าไม่เฉพาะชาวพุทธอย่างเดียวคือทุก ศาสนาทั่วโลกก็ ย่อมที่จะมีสิทธิ์ที่จะได้นำเสนอและก็มีสิทธิ์ที่จะรับรางวัลสันติภาพโลกเช่นเดียวกัน
ครับท่านเจ้าคุณครับคือในการประชุมสันติภาพเนี่ยก็จะมีการสัมมนาสนทนาเกี่ยวเรื่อง การ หนทางการสร้างสันติภาพลดความขัดแย้งเนี่ย อันนี้ไม่ทราบว่ามีบุคลากร ที่จะไปให้ความรู้หรือไปร่วมสนทนาเนี่ยหรือบุคคลข้างนอกจะเสนอแนวทางสันติภาพได้
ใช่ถูกต้อง เพราะว่าการประชุมนอกจากการประชุมที่สตอกโฮล์มคอนเสิร์ตฮอลล์แล้วเนี่ย เราจะมีการประชุมกันสัมมนาบนเรือด้วย แล้วบุคคลที่ได้ถูกเชิญไปเนี่ยทั้ง ท่านนักวิชาการในมหาวิทยาลัย แล้วก็นักวิชาการด้านสันติภาพเนี่ยจากทั่วโลกก็จะไปร่วมประชุมและก็สัมมนากันนะเพราะว่าจะได้ หารือแล้วก็แนะแนวทางรวมทั้งเกี่ยวกับการ สนทนา หาแนวทางให้เกิดสันติภาพในโลกเนี่ย โดยเฉพาะ ผู้นำ จากทั่วโลก ก็จะถูกเชิญไป รวมทั้ง ในประเทศไทยปีนี้จะมีผู้นำที่มีบทบาทสำคัญ หลายๆท่านจะ ได้รับเชิญไปบรรยายด้วยรวมทั้ง ในเขต ชายแดนใต้ของประเทศไทยเองก็ถูกยกขึ้นมา พูดและก็ได้ถูกเชิญไปเพื่อ นำ ให้ไปบรรยายเรื่องของสถานการณ์เรื่องของวิธีการแนวทางของการสร้างสันติภาพในเขต สามจังหวัดชายแดนใต้ด้วย ในปีนี้เจริญพร
อีกประเด็นหนึ่งคือในการประชุมเนี่ย ไม่ทราบว่าหลังการประชุมเนี่ยจะมีการ ประกาศปฏิญญาหรือแถลงการไปยังผู้นำทั่วโลก หรือว่าผู้ที่ สนใจ รักสันติภาพเนี่ยให้ลุกขึ้นมา ร่วมสร้างสันติภาพโลกกันมีปรัชญามี
ถูก
ญาด้วยนะในงาน
ใช่ทุกครั้งเวลาประชุมเสร็จก็จะมีการเซ็นปฏิญญาร่วมกันวันสุดท้าย นะก็จะมีการเซ็นปฏิญญาร่วมกันเสร็จแล้วปฏิญญานี้เนี่ยจะ ได้ถูกส่งไปตามสื่อต่างๆทั่วโลก และจะได้ประกาศในงานสันติภาพด้วยนะก็จะเป็นปฏิญญาที่ ทั่วโลกผู้นำทั่วโลกที่เป็นผู้นำองค์กรสันติภาพเนี่ยจะลงนามเซ็นสัญญาตัวแทนแต่ละประเทศก็จะเซ็นสนธิสัญญาเขาเรียกว่าสัญญาในงานสันติภาพโลกเนี้ย นะเพื่อ ให้สื่อต่างๆนะและให้ประชาคมโลกได้รับทราบด้วย
ทางออกของสันติภาพโลก
ใช่เป็นแนวทางและก็สันติภาพโลกแนวทางในของสันติภาพโลกนะครับ ในการแนวทางที่จะสร้างสันติภาพโลกด้วยเจริญพร